สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออยจะพาทุกคนมาที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ มาร่วมบริจาคเงินซื้อโลงศพกันนะคะผมเนี่ยฮะถึงหน้ามูลนิธิเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้ามูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับทุกคนเนี่ยฮะ แล้วเราก็มาที่โต๊ะสแตนเลสตรงหน้ามูลนิธินะครับ จะมีใบสีชมพูวางอยู่นะครับผม ให้เราเขียนชื่อนะครับแล้วจะมีอีกบรรทัดหนึ่งนะฮะให้เขียนว่าอุทิศให้ใครนะครับ จากจากหลังจากนั้นนะฮะให้เดินเข้ามาในมูลนิธินะฮะมารอคิวในการออกใบอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับ ที่เจ้าหน้าที่ออกให้นะฮะเป็นใบสีขาวแดงๆอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เขียนให้กับทางเรานะฮะเสร็จแล้วเขาก็จะยื่นทั้งสองใบสีชมพูและสีขาวส้มๆอันนี้ให้เรานะครับ แล้วเราก็นำใบสองใบนี้เดินมาครับ เดิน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 มานะฮะมาทางฝั่งขวามือนะครับผมแล้วเราก็จะเห็นเอ่อศาลคล้ายๆศาลนะคล้ายๆศาลนะครับ ใบสีขาวนะคะใบสีขาวที่เราถือมานี่นะครับเขาให้เราเอาไปเผานะฮะใบสีขาวนี้ให้เราเอาไปเผา ส่วนใบสีชมพูอันนี้นะครับ อันนี้นะให้เราเอาไปแปะฝาโลงที่อยู่ด้านในของเอ่อมูลนิธิร่วมกตัญญูนะฮะนี่ครับเผาครับเผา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 นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญนะฮะอันนี้เราจะเดินเข้าไปนะครับ เพื่อจะไปแปะใบสีชมพูที่ฝาโลงนะครับผมอ๋อยก็เขียนไว้ว่านะครับอ๋อยบรรเทิงและยุทธที่น่ารักนะฮะก่อนเราจะแปะอย่าลืมนะฮะแปะแป้งเปียกด้วยนะครับถ้างั้นมันไม่ติดนะครับผม อุทิศให้อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นะฮะเรียบร้อยครับสำหรับการทำบุญลงศพนะครับ